ใครแอบน้อยใจคุณอยู่ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน The World นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 6 เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ควีนถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เด็กถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน แล้วก็ The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน แล้วก็คนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมาในพลังงานของคุณ เป็นคนที่เรียบง่ายสบายๆนะคะ ไม่ค่อยโกรธ ไม่ค่อยเกลียดใคร มองโลกในแง่ดี อยู่กับปัจจุบันนะคะ เป็นคนใจดี เป็นคนใจบุญ ขี้สงสาร แต่ว่าก็เป็นคนที่มีความจริงจังกับชีวิตนะคะ เป็นคนที่ตอนทำก็ทำเต็มที่นะคะ ตอนที่เล่นก็เล่นเต็มที่เหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่แอบน้อยใจคุณอยู่เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของคนที่แอบน้อยใจคุณอยู่ในตอนนี้หน่อยนะคะ เขาจะเป็นใคร หนึ่งถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สี่ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Hierophant นะคะ พลังงานของคนราศีพฤษภ 6 ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ คิงถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ คนธาตุไฟ คนธาตุลม แล้วก็ราศีพฤษภนะคะ ที่ขึ้นมา สี่ไม้นะคะ รักที่มั่นคง รักที่จริงใจ ก็น่าจะเป็นคนที่คุณกำลังคบ กำลังคุยด้วยในตอนนี้นะคะ คนที่รักคุณด้วยหัวใจ รักคุณอย่างจริงใจ อย่างจริงจัง เป็นคนใจดี เป็นคนใจเย็นนะคะ ไม่ค่อยขี้หึงขี้หวงเท่าไหร่ หรือว่าถ้าขี้หึงขี้หวงก็คือจะเงียบๆ จะเก็บไว้ไม่แสดงออกนะคะ เป็นคนที่รักคุณ เป็นคนที่แคร์คุณนะคะ ก็เลยเก็บซ่อนอาการน้อยใจนั้นไว้ไม่บอกไป 6 ดาบนะคะ รู้สึกเองแล้วก็พยายามที่จะหาทางออกเองนะคะ แก้ไขปัญหาหรือว่าแก้ไขความคิดของตัวเอง ปรับ mindset ของตัวเองนั่นเอง แต่ว่าก็ยังปรับไม่ได้นะคะ6 ดาบนะคะ เป็นปัญหาอุปสรรคที่กำลังพบเจอ หรือว่าเป็นช่วงของอารมณ์น้อยใจที่กำลังเป็นอยู่ แล้วก็กำลังพยายามที่จะหาทางออก พยายามที่จะปล่อยวาง พยายามที่จะปลดปล่อยนะคะ คิงถือไม้ก็เป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจนะคะ เป็นคนอารมณ์ดีด้วยนะคะ บางครั้งก็อาจแสดงออกให้คุณได้รับรู้เหมือนกัน แต่ว่าจะออกแนวพูดแกล้งพูดแหย่พูดแซวมากกว่า ไม่ได้แสดงออกชัดเจนถึงความน้อยใจนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงน้อยใจคุณนะคะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงน้อยใจคุณ ขอดูสาเหตุที่เขาน้อยใจคุณหน่อยนะคะ เพราะอะไร 7ถ้วย ความฟุ้งซ่านความคิดมากนะคะ ความคิดถึงด้วยนะคะ 9ถ้วยความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ หรือว่าบางทีความสัมพันธ์ของคุณกับเขา อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจน หรือว่ายังไม่ได้เปิดเผยสักเท่าไหร่หรือเปล่า พลังงานของคุณมี The Fool นะคะ เหมือนว่ายังรักอิสระยังไม่อยากผูกมัดนะคะ แล้วก็มี9ถ้วยขึ้นมาในสาเหตุของความน้อยใจนะคะ คุณมีเสน่ห์ คุณมีตัวเลือก มีทางเลือก มีคนเข้ามาชอบ หรือว่าคุณอาจจะอยู่ได้ชีวิตของคุณก็มีความสุขดี แม้ว่าจะมีเขาหรือว่าไม่มีเขาก็ตามคุณก็อยู่ได้ เขาก็เลยรู้สึกน้อยใจที่เหมือนกับว่าเขาสำคัญไม่มากพอสำหรับคุณหรือเปล่านั่นเองนะคะ ควีนถือถ้วยความอ่อนโยนนะคะ ความอ่อนหวานของคุณ ความน่ารัก ความขี้อ้อนนะคะ ไพ่ถ้วยขึ้นมา3ใบแล้วนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ ความอ่อนโยน ความอ่อนหวาน ความน่ารัก ความสดใส ความจริงใจของคุณนะคะ ไพ่ถ้วยขึ้นมา5ใบเลยนะคะ พลังงานของสาเหตุของความน้อยใจเนาะ อัศวินถือถ้วยก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะคะ พูดคุยได้กับทุกคนนะคะ เข้าสังคมเก่ง มีคนรัก มีคนเอ็นดู มีคนชอบ สาเหตุที่เขาแอบน้อยใจคุณนะคะ ชัดเจนว่าเป็นเกี่ยวกับความน่ารัก ความสดใสที่มีในตัวคุณนะคะ ความขี้อ้อนนะคะ ความจริงใจอัธยาศัยดี เพื่อนฝูงเยอะนะคะ เข้าสังคมเก่งนั่นเอง ที่เป็นสาเหตุของความน้อยใจของเขา แล้วก็สถานะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้ อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนนักด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เขาต้องแอบเก็บไว้ซ่อนไว้ ไม่ได้แสดงออกชัดเจนถึงความน้อยใจถึงความแอบหึงแอบหวงคุณอยู่นะคะ